สวัสดีครับฝนตกแรงมาก ที่โดมอะบรรยากาศตอนนี้ฝนตกแรงมาก ผ่านไปเรื่อย
ครับ โอ้ไม่ได้เจอป๋ามดนานคิดถึงครับ
นะ
นึกว่าป๋าไปซุ่มทำจมูก
ไม่ได้ทำอะไรเลยหน้าเดิม
ที่ไหนได้ ยังหล่อคมเข้มเหมือนเดิมครับหล่ออมตะจริงครับป๋ามด
ๆยังหล่อเหมือนเดิมแต่คนที่หล่อสุดคือคนนี้ครับวรชัยของเรา
ไม่ชอบป๋าเหรอครับ
อันนี้หล่อจริงหล่อจริงน่ารักด้วย นะและสำคัญที่โสดด้วยดิโอ้โหสุดยอดเลย
ขอบคุณครับ กี่วันแล้วป๋าไม่ได้มาโดม
เกือบเดือนกัน
เกือบเดือนแล้วเนาะ
เกือบเดือน นานมาก แว่นอันนี้สวยนะ
คิดว่าป๋าลืมแล้ว
ไม่ลืม
คิดว่าป๋าลืมพวกผมแล้ว
โอ้ไม่ลืมต้องอยู่กันตลอดไป อยู่ยาว
ขอบคุณครับ
แต่เวลาเต้นเนี่ยมันเต้นแบบว่ามันมีมนต์ขลังมนต์เสน่ห์นะ วรชัยอ่ะ
ผมต้องไปฝึกฝนอีก
ไม่ต้องแล้วมัน
ผมต้องไปเพิ่มเติมท่าฟ้อนท่ารำอีกเพราะว่า
จังหวะลีลามันได้
ฮะ
จังหวะลีลามันได้ จังหวะลีลามันขยับได้สวยมากเลยนะ
เพราะว่าลำเพลินมันต้อง ฟ้อนเร็วๆอ่ะ
พอให้ดูหน่อยไปเกียรติแก่ช่องหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
ครับ
สุดยอด สุดยอด
ไหน ป๋าลองเต้นให้ดูหน่อย วันนั้นอ่ะวันที่ป๋าเต้นมานั่นน่ะ
เอาเดี๋ยวเอาไว้ก่อนไว้หลัง
ฟ้อนหมุนๆนะครับฟ้อนหมุนๆเอานิดนึงเอานิดนึงครับนิดนึงเอานิดนึง
ยัง เอาไว้ก่อนไว้หลังไว้หลัง
เนี่ย
เอาหน่อยเอาหน่อยไว้หลังไว้หลังไว้หลัง
<laughs> สุดยอดเลย
เอาไว้หลังไว้หลังไว้หลัง ก็วรชัยก็โอเคเลย ป๋ามดว่าสุดยอดนะเป็นพระเอกที่นิสัยดีแล้วก็สุขุมรอบคอบ
ครับ
แต่ก็เราต้อง เพศภัยนะเราต้องระวังอุบัติเหตุหน่อย ป๋ามดเป็นห่วงมากเลยนะคันนั้นขายไปยังคันขาวอ่ะ
อะ
ขายไปยัง คันขาวคันขาวขายไปยัง
อะไรนะ
คันขาวแล้วที่มันชนบ่อยๆอ่ะ
อ๋อคันขาวซ่อมอยู่ใกล้จะเสร็จแล้วครับ
ซ่อมอยู่นะ ให้คนอื่นใช้ไปดีกว่าวรชัยก็ใช้คันนี้ไป คันนั้นไม่ค่อยถูกโฉลกเท่าไหร่ดูแล้ว
ฝากป๋า
ฮะ
ซ่อมเสร็จแล้วฝากป๋าไปขายให้หน่อย
ได้เดี๋ยวบอกมาเดี๋ยวให้ ขายดีกว่าเพราะไอ้คันขาวอ่ะ
มันยังเหลืองวดอยู่
ไม่มันไม่ถูกโฉลกอ่ะวรชัยเท่าไหร่นะเป็นห่วงอยู่ไอ้คันนี้ไม่มีอะไรเลยสบายเลย
ก็ถือว่าโชคดีมากที่
ใช่ใช่
ตัวเราเองไม่เป็นอะไร
ใช่ใช่ใช่
รถมันพังก็ซ่อมได้หรือว่าฟาดเคราะห์ไป
เออ เออฟาดเคราะห์ไปใช่
รถสัตว์
โอเคไว้ใช้โอเคนะ ครับ ฝนตกแรง ธรรมชาติ จ้า ไม่เจอเลย
ไม่เจอกันนานเลย สบายดีไหมครับ สบายดี
จ้าสบายดี สบายดีนะ
ก็ไป
น้ำมาแล้ว โอเค แสดงนี่ได้ดูแสดงสมบทบาทน่าดูเลยนะ
ค่ะ
แสดงบนเวทีใช้ได้นะ
อะไรนะ โอ๊ะ
เอ้ยใช้ได้นะ มันเป็นธรรมชาติดีนะ
ไม่
เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เข้าถึงบทบาทนะว่าไอ้ปลาย เออโอเคนะ
ค่ะ
สวัสดีครับ เรียบร้อยเก็บเรียบร้อย
ครับเรียบร้อยแล้วป๋า
เรียบร้อยนะ
ครับรอฝน
ทุกอย่างปกติ
ครับ ก็เปียกอยู่ครับเปียกอยู่
รู้สึกว่าเครื่องเสียงมันเหมือนน้ำไหลนะ
เบา
เสียงมันดีมากเลยนะ
ไพเราะดังสายฝน
เสียงมันใช้ได้เลย
พูดล่ะ
อยู่ยาวแน่นอนงานนี้อยู่ยาวแน่นอน
<laughs>
ไปไหนไม่ได้แน่นอน
ครับ
สวัสดีครับ พ่อรูปหล่อ มีแฟนยัง
ก็ ยังไม่มีครับ
มีใครเอา
ใช่
คนละเรื่องไม่เอาเขา
อันนี้เขาไม่มีหรอกคะเขาหากินไปเรื่อย
เพราะ เขาเอามั่วซั่ว
ไม่ไอ้เมย์อะไรนะเมย์
เขาหากินไปเรื่อย
หากินไปเรื่อยนะ อันนี้ ก็นี่ครับ พระเอกเต้ยของเรา
โอ้ยไปอีกเลย
นางเอกเลย
นางเอกเต้ย นางเอกเต้ยแล้วก็มีพระเอกเต้ยอยู่นี่นะพระเอกเต้ยขวัญใจเลย
เอาใจรถแห่
ขวัญใจรถแห่เนี่ยเดี๋ยวพูดขวัญใจรถแห่นะเว้ย เนี่ยน้องก็สวยมากชมพู่ก็ไม่ธรรมดาครับ
รถเมล์ก็สวย
แล้วก็หล่อที่สุดคือคนนี้ครับผมเนี่ยปิดหมวกเนี่ยอาจารย์มิกเนี่ยอาจารย์มิกเนี่ยไอ้ยา โอเคนะอาจารย์มิกสวัสดีครับ
ครับ ว่างไหน
คิดถึงอยู่นะ
คิดถึงไหมผมก็คิดถึงเหมือนกัน
คิดถึงอยู่
บ้านใกล้เสร็จยัง
ไม่เจอกันเลย
บ้านใกล้เสร็จยังบ้าน
ใกล้แล้ว2 เดือนเดี๋ยวไปพักได้เลย
ใกล้แล้ว
อันนี้มีสั่งน้ำแน่นอน
เล่นได้
คนสวยหลายคน น้องก้อยจ๋า
ค่ะ
ทำคลิปเก่งหรือยัง
กำลังจะลงอีกค่ะ
เหรอเออต้องลงไปเยอะหน่อยนะ
ค่ะ
คนติดตามเป็นเท่าไหร่นะคนติดตาม
อุ้ยไม่รู้ว่าเท่าไหร่แล้วอ่ะ
เป็นแสน
ไม่ค่อยได้ลงยังเลยค่ะ
นะไอ้ช่องใหม่ใช่ไหมช่องใหม่ใช่ไหมไอ้ช่องเก่าแล้วก็
11,500 คน
อ๋อเดี๋ยวไปเรื่อยๆหน้าสดสวยมากเลยนะ
ยังไม่เยอะ อ้าอย่าเลยป้า
เป็นคนที่ผิวขาวนะผิวเนียนละเอียดอ่อนนะ
ค่ะ
ขาวเอียดและอ่อนก็สวยแล้วกันนะเอางี้หวานก็จบ
ค่ะ
โอเคนะ
ฮัลโหล
ไม่เอกช้า รูปหล่อ
รอซ้อมครับ
เนาะได้บทอะไรจ๊ะ
รอ
นะ
ครับ
ได้บทอะไร
ได้บทเป็นลูกชายคนโตครับ ชายคนโต
บทดีหรือบทร้ายหรือบท
บทดีครับบทดี
บทดี
เป็นคนดี
เป็นลูกชายคนโตสวนยาง
สัญญา น้องแคนดี้ยังไง
สวัสดีค่ะ
ยังไงจ๊ะได้บทอะไรจ๊ะ
รับบทเป็นโนราค่ะ
โนรา
มีฉากฟ้อนโนราด้วยนะคะ รอติดตามด้วยพี่น้องค่ะฝากบัตรด้วยค่ะ
ได้ โอเค
เดี๋ยวโนราสาว
โนราสาวน่ารักโอเคครับ ชมพู่ รถเมย์ได้บทอะไร
เป็นโนราค่ะ
โนราแล้วก็ชมพู่
โนราเหมือนกันค่ะ
อ๋อโนราคู่กัน
เป็นนักเรียนโนรา
แล้วพระเอกเต้ยเป็นอะไร
เป็นคนรอครับ
คนรอเออใช่จบคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมแฟนคลับ FC ทุกท่านกดติดตามป๋ามดได้แล้วกันครับผมสวัสดีครับ
ขึ้นมาเลย
พี่ฮอตดี้
อะไรอ่ะ
ทำอะไรน่ะ จังเลย
ไม่ได้ทำอะไรนี่ก็น้องเขาเป็นน้องใหม่ก็ดูแลเขาเป็นธรรมดาแหละ
ใช่เหรอ
เดี๋ยว แป๊บนึงนะครับ
ที่ต้องช็อตมาเลย เดี๋ยว
ใช่เหรอ
แป๊บนึงนะขึ้นแบบเอาแบบหยุดให้ได้หยุดพ้นตารางบอกให้ได้ครับ
เอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวขอตัวแล้ว
ไม่ใช่
นี่มาใหม่เหรอจ๊ะ
โอเค
สวยจังเลย สวยมาก สวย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 จังแล้วสวย ผู้ไม่ค่อยสวย สวย คนละหู้ หูใต้หรือหูเทิง
อ่ะ สายใยพูดใต้เลยสายใย
พูดภาษาใต้
พูดใต้ได้บ่
แหล่งใต้
แรงใต้ได้บ่
มี
จ้า
ก็เป็นแก๊งโนราไงก็ออกด้วยกัน
แรงตาย
เขาแรงได้
ลอยแรงบ่ได้แรงได้แต่ลาวไต
เล่น พี่ก็วิ่งดูหรอกแต่ว่าคิดบทก่อนไง
อ่ะแรงใต้หน่อย
ขอแหล่งใต้
เออคนที่ใด
นะ
คน
คนนครศรีธรรมราช
เขาแรงใต้เขาอยู่ใต้มา3 ปี
อันนี้ก็คนนคร
เอา
คนนคร
คอนอะไร
นครราชสีมา
คนละตีมา โอเคนะเป็นตัวอะไรนะจ๊ะ
เป็น โนราสาว
โนราสาวสวยเขาเป็นอะไรจ๊ะพี่เอก
เป็นโนราเหมือนกันครับ
โนราเหรอจ๊ะ โอ้โห
รอถ่ายแบบเป็นไงบ้างอะไรนี้ก็กระจายกระจายได้กระจายคุยกันได้อะไร
โอเค ถ้างานเวทีต่อคลิปเมื่อ กี้สักนิดครับผมต่อ
อย่างเช่น
ทางการเวทีโปรด ติดตามด้วยนะครับ
เป็นไงบ้างเธอไปทำหน้ามาใหม่
สวัสดีครับ
ดูสวยอ่ะ